สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านสำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกับรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกรในเช้าของวันพฤหัสเป็นวันพฤหัสที่ห้าตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรากลับมาดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นเรื่องของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศที่จะมีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชและในเรื่องของการแพร่ระบาดของศัตรูพืชจากกรณีของสภาวะฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับก็มาจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศหรือร่อง ความกดอากาศหรือร่องฝนเท่านั้นเอง ในส่วนของพายุที่ เราได้รับข่าวสารนั้นก็ยังคงติดตามต่อไปแต่ว่าก็ไม่ได้มีอิทธิพลหรือผลโดยตรงกับในส่วนของ ประเทศไทยหรือภาคตะวันออก ทีนี้ประเด็นนั้น ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามในเรื่องของ ดินฟ้าอากาศผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่า ในเรื่องของการพยากรณ์หรือการคาดหมายนั้นก็เป็นเรื่องของทิศทางแนวโน้มที่จะทำให้เรานั้นได้นำมาสู่การวางแผนการผลิตปีการผลิตนี้พี่น้องเกษตรกรที่มีประสบการณ์ที่มีความชำนาญก็คงเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วว่าด้วยสภาวะอากาศที่ร้อน แสงแดดที่ยาวนานความชื้นที่สูงฝนที่ตกสลับกัน นั่นเป็นประเด็นเรื่องหนึ่งในทางหลักการที่ว่าความชื้นสูง แสงแดดยาวนาน ฝนที่ตกมีไนโตรเจนสูงก็คือการแตก หรือการเปลี่ยนแปลงระดับฮอร์โมนภายในต้นก็คือฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid นี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลายๆท่านเห็นภาพแล้วครับว่าในกลุ่มผู้เรียนผู้ทำสารก็เกิดสภาวะแตกใบอ่อน ในกลุ่มของผลไม้โดยธรรมชาติก็เกิดการแตกใบอ่อน เพราะฉะนั้นนี่คือหลักทางวิชาการ ทีนี้ในส่วนของแนวทางการบริหารจัดการเราก็ได้ตั้งเป็นประเด็นคำตอบไปแล้วว่า กรณีของการที่เราจะทำการวางแผนการผลิต เราคงไม่สามารถที่จะไปบังคับพืชได้โดยตรงแต่เราจะไปสนับสนุนในส่วนของการที่จะเปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตของพืชจากสามเดือนให้เหลือสองเดือนจากสองเดือนให้เหลือเวลาสี่สิบห้าวัน ฉะนั้นเหตุผลที่เราได้นำเสนอในคลิปหรือในสาระความรู้หลายๆวันที่ผ่านมานั้นก็แสดงให้เห็นว่าในระดับ ของฮอร์โมนพืชที่พืชทำการผลิตหรือทุเรียนหรือไม้ผลทุกชนิดเนี่ยก็คือฮอร์โมน จี เอ หรือ Gibberellic Acid เพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีการใช้ตัวฮอร์โมนตัวแพโคบิทาโซนหรือที่เราเรียกว่าสารทุเรียนนั้น ในส่วนของคุณสมบัติเขาแก้เพียงไปทำการควบคุม ตัวฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ให้ลดลง นั่นเป็นประเด็นที่อยากจะนำเรียนให้เห็นภาพ อย่างกรณีของทุเรียน แต่ในส่วนของมังคุดใน เมื่อวานที่ผ่านมา เราก็แสดงเห็นว่า กรณีของกระบวนการใช้ปัจจัยในเรื่องของการที่เราจะไปลดระยะเวลาการเจริญเติบโตโดยธรรมชาติของทุเรียนหรือของมังคุด ต้องขออภัยนะครับของมังคุดนั้น โดยธรรมชาติถ้าเขามีความสมบูรณ์ต่ำเขาจะใช้ระยะเวลาถึงห้าเดือนหกเดือนแต่ถ้าเขามีความสมบูรณ์มากเขาก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสามเดือนครึ่งถึงสี่เดือนเขาก็จะออกดอกได้ ดังนั้นในกระบวนการใช้สารโพแทสเซียมคลอเรตหรือโซเดียมคลอเรตเป็นเรื่องที่อยากจะนำเรียนว่า เขาไป เร่งกระบวนการเจริญเติบโตไปเร่งกระบวนการหายใจกระบวนการคายน้ำเปลี่ยนให้เป็น พลังงาน เร็วขึ้น ดังนั้น กระบวนการเหล่านี้จึงไปสนับสนุนการเจริญเติบโตโดยธรรมชาติก็จะทำให้มังคุดนั้นออกดอกได้เร็วขึ้น จากสี่เดือนมาเป็นสามเดือนถ้าต้นมีความสมบูรณ์มากและสถานะอากาศเอื้ออำนวยก็จะเหลือแค่ประมาณสองเดือนครึ่งเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องนำเอาสาระเหล่านี้มาประยุกต์มาปรับแผนการผลิตเพื่อที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเจริญเติบโตของเรา ในการออกดอกในการให้ผลผลิต ส่วนในด้านอีกแนวทางหนึ่ง ผมก็ยังคงย้ำว่าการที่เราให้ไม้ผลในส่วนของการวางแผนการผลิต ถ้าเราไม่จะใช้ปัจจัยเหล่านี้เราก็ยังมีอีกแนวทางเลือกนั่นก็คือการให้ไม้ผลหรือทุเรียนหรือมังคุดหรือเงาะของเราเนี่ยพัฒนาหรือเจริญเติบโตต่อไปโดยอาศัยเวลาที่ยาวนานขึ้น ซึ่งถ้าเราใช้ระยะเวลาตรงนี้ยาวนาน สิ่งที่จะเป็นตัวหลักสำคัญที่จะต้องให้พี่น้องเกษตรกรนำไปประกอบการพิจารณาก็คือ ถ้ากรณีของทุเรียน ถ้าผ่านเดือนถึงเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วคือตั้งแต่กลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปเนี่ยถ้าหากเกิดสภาวะเรียกว่าความชื้นเข้าไปภาษาเราเรียกว่าลมทะเล ถ้าเกิดลมทะเลเข้าหรือความชื้นเข้าโอกาสของการออกดอกของเอ่อทุเรียนก็จะยากขึ้น ในส่วนของมังคุดเองก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของการกำหนดว่าถ้าเราจะปล่อยให้ไม้ผลของเราพัฒนาไปโดยธรรมชาตินั้นเราจะต้องย้อนกลับไปดูว่า สถานะของดินฟ้าอากาศที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่สวนของเรานั้น เมื่อไหร่ เราจะต้องดำเนินการป้องกัน หมายความว่าเราจะต้องทำให้ผลไม้โดยเฉพาะทุเรียนหรือมังคุดออกดอกก่อนที่ ลมทะเลหรือความชื้นอากาศที่จะเข้า เพราะถ้าหากว่ามันเป็นสภาวะเช่นนั้นนั่นหมายความว่าระดับพืชที่จะเจริญเติบโต ตัวฮอร์โมนที่เกิดขึ้นคือฮอร์โมน gibberellic acid หรือฮอร์โมน จี เอ เมื่อฮอร์โมน จี เอ เกิดขึ้นสภาวะการออกดอกก็จะยอมไม่ออกดอก เพราะ สิ่งที่เราทราบกันในหลักการทางวิชาการนะครับที่ท่านอาจารย์เลื่อนศักดิ์วัฒนกุลได้ให้ไว้กับเราก็คือว่า ในส่วนของการออกดอกของไม้ผลของพืชเนี่ยระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid มันจะต้องลดลง มันอาจจะต้องเกิดลดลงมาแต่ไม่ใช่ไม่มีนะครับไม่มีไม่ได้ถ้าไม่มีก็ไม่ออกดอก ดังนั้นในส่วนของระดับฮอร์โมนที่จะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดการออกดอกก็คือไซโตไคนิน ไซโตไคนินนั้นเป็นฮอร์โมนที่เกิดขึ้นจากการสร้างทางระบบราก โดยมีสัญญาณสั่งมาจากใบก็คือสภาวะความเครียดจากฮอร์โมนเอทิลีน เพราะนั้น จึงย้ำต่อไปอีกว่าในด้านของกระบวนการผลิต ทุเรียนหรือไม้ผลรุ่นหลังนั้น เราจะต้องมาดูองค์ประกอบตรงนี้เป็นตัวหลัก คือยังจะต้องให้เขาออกดอกก่อนที่สถานะอากาศ หรือเปลี่ยนแปลงหรือลมทะเลจะเข้าความชื้นจะเข้าความร้อนเข้าความชื้นสูงมากมันก็จะกลายเป็นใบอ่อนนี่คือ สาระเสริมในช่วงของเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศทีนี้เรากลับมาดูประเด็นจากเมื่อวานนี้นะครับในเรื่องของ กรณีการระบาดของโรคพืชในช่วงนี้ พี่น้องเกษตรกรที่ได้ติดตามรายการก็ได้สอบถามเพิ่มเติมว่า หมอทุเรียนบอกชื่อยาหน่อยเพราะว่าฟังแล้วเนี่ยก็พอเข้าใจอ่ะแต่ เวลาที่เราจะตัดสินใจซื้อสารเคมีนั้น เราจะใช้ยาหรือสารเคมีตัวไหน ผม จะสรุปให้พอเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจจากผลิตภัณฑ์ที่เรามีอยู่ใน ส่วนของรายการ ผมยกตัวอย่างเช่น กรณีถ้าท่านไปเจอปัญหาในเรื่องของเชื้อราลำต้นเน่าหรือไฟทอปธอรา ไฟทอปธอรานั้นเป็นส่วนที่เราจะต้องเข้าใจว่าสารเคมีที่นำมาใช้อย่างเช่นกรณีของตัว เบนาแล็กซิลบวกแมนโคเซป อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์จากบริษัทเอราวัณ เป็นฟาสติกเอ็ม ชื่อการค้าคือฟาสติกเอ็มเป็นเบนาแล็กซิลบวกแมนโคเซป หรือถ้าหากว่าจะเป็นในส่วนของตัว ผลิตภัณฑ์ ในกลุ่มของฟอสเอทิลอลูมิเนียมก็จะมีในส่วนของ บริษัทเอราวัณเช่นเดียวกัน ในกลุ่มของ ตัว ที่จะมาใช้กับ กรณีเชื้อ ที่เป็นเชื้อฟิวซาเรียม อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งในเชื้อฟิวซาเรียม บริษัทเอราวัณก็จะมี ในส่วนของตัว Stonehenge Stonehenge ก็จะเป็นในส่วนของไพลาโคสโตบิน นี่คือ กรณีการควบคุมในส่วนของเชื้อ ฟิวซาเรียม หรือท่านอาจจะเลือกเอาในส่วนของ ซินโมเอ็มเป็น โปรพาโมคาบ บวกกับเมทาลักซิลอันนี้ก็จะคุมทั้งในด้านของไฟทอปธอรา นี่คือยกตัวอย่าง ถ้าเป็นในส่วนของ บริษัท แอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด เราก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มยาเชื้อก็จะเป็น ไตรซานคือเชื้อไตรโคเดอร์มา แล้วก็จะมีในส่วนของลามิน่า ลามิน่านั้นก็จะควบคุมได้หลายๆเชื้อนะครับทั้งไฟทอปธอร่าทั้งราใบติดทั้งราสีชมพูและกลุ่มเชื้อราอื่นๆในส่วนของบริษัทเจียไตจำกัดก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราอาจจะแยกกลุ่มให้เห็นอย่างเช่น ตัวไฟทอปธอร่าก็จะมีในกลุ่มของเมทาลักซิล แต่ที่เราเห็นชัดเจนที่นำมาใช้ในการ inject เข้าต้นก็คือนิวฟอส ส่วนกรณีการไปใช้สารเคมีนิวฟอสอาจจะใช้ในการพ่นในการ inject หรือในการพ่นแผลก็แล้วแต่แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของเชื้อราฟิวซาเรียม ฟิวซาเรียมมันก็จะมีในส่วนของเชื้อรา ที่เราจะต้องแยกออกมาก็คือสารเคมีอย่างเช่นตัวอันโต อันโตก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมเชื้อรา ฟิวซาเรียมรวมถึงราใบติด แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของราใบติดราสีชมพูหรือแอนแทรคโนสก็จะเป็นพาบิน เพราะฉะนั้นในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาใช้ ถ้าเป็นจากบริษัท Green Leaf จำกัด ถ้าเป็นบริษัท Green Leaf จำกัดก็จะเป็นในส่วนของ โพลีอาฟอส ในส่วนของโพลีอาฟอสนั้นก็เป็นตัวกรดฟอสฟอริกแอซิดที่ใช้ในการ inject เข้าต้นในการพ่นแผลหรือในการพ่นทางใบ แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวลูกผสมกันก็คือตัวมาทาเน็ต บวกกับโพลีอาฟอสก็จะสามารถที่จะควบคุมเชื้อราได้หลายชนิด อันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับซึ่งก็สามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมหรือหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน
มาแล้ว มาทาเน็ตสารแมนโคเซบบบวกไทโอฟาเนตเมทิล นวัตกรรมใหม่จากประเทศญี่ปุ่น ทั้งคุมทั้งฆ่าในขวดเดียวกัน ใช้กำจัดราสีชมพู ราดำ ราเข้าขั้วผล และแอนแทรคโนดในพริกและไม้ผลทุกชนิด ใหม่ล่าสุดหากเกษตรกรพบปัญหาโรคราดำและผลเน่าในสละต้องใช้มาทาเน็ตสามร้อยกรัม ร่วมกับโพลีอาฟอส สี่ ร้อย อัตรา ร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตร มาทเน็ตผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพของบริษัทกรีลิตจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ประกาศประกาศ เตือนการระบาดของเชื้อรา สาเหตุของโรคพืชรวมถึงโรคราใบติด และราสีชมพูของทุเรียน หยุด หยุดการระบาดทำลายของโรคพืชเหล่านี้ด้วยพาบิน พาบินเป็นสารที่ออกฤทธิ์ทั้งป้องกันและกำจัดเชื้อราที่มีประสิทธิภาพสูง พาบินจะซึมซับเข้าสู่ผิวพืชได้ดี จากด้านบนสู่ด้านล่าง กระจายได้ทั่วใบ จึงมีระยะปลอดฝนสั้นเพียง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้น ใช้พาบินที่อัตรา หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นได้ทั้งใบ ดอกและผลเมื่อพบการระบาด พาบิน อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทเจียไตจำกัด หาซื้อได้ที่ร้านชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา เจียไตประกันคุณภาพ ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียว คือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมติน ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ไซฟามิน บี เค ไซฟามิน บี เค อะมิโนเข้มข้น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ขั้วเหนียว ลดการหลุดร่วงตั้งแต่หางแย้ไหมจนถึงผลอ่อนได้อย่างดีเยี่ยม ลูกใหญ่ขึ้นทรงสวย ทนแรง ทนต่อสภาพอากาศแปรปรวน ใช้เพียง ห้าสิบ ซีซี เท่านั้น ป้องกันการหลุดร่วงเมื่อใด นึกถึงไซฟามิน บี เค สินค้าคุณภาพจากไซโฟ บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเรากลับมาดูประเด็นในเรื่องของสาระในส่วนของวันพฤหัส จริงๆแล้วผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเป็นสาระความรู้ที่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจคือมีประเด็น ในส่วนของคำถามที่สอบถามมา คือเรื่องนี้เนี่ยผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามในรายการวิทยุแล้วยังมีข้อสงสัยหรืออยากจะให้เรานั้นนำเสนอสาระความรู้เรื่องอะไรเนี่ยท่านติดต่อได้เลยนะครับที่ร้านชัยพฤกษ์ในทุกสาขาหรือทางช่องทางของ Facebook ของชัยพฤกษ์หรือในกลุ่มไลน์ของแต่ละบริษัท อย่างเช่นบริษัทแอปพลายเคมนะครับบริษัท เจียไตห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หรือท่านจะโทรศัพท์หาผมโดยตรงก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หก เก้า ห้า สอง เก้า ประเด็นสาระในวันนี้ก็คงเป็นเรื่องของ ชนิดของปุ๋ยที่ในปัจจุบันเนี่ยปุ๋ยก็มีกันมากมายหลากหลายโดยเฉพาะปุ๋ยทางใบ ในเรื่องของปุ๋ยทางใบที่เราจะนำมาใช้นั้นเราจะต้องมองประเด็นหนึ่งนะครับ ในคุณสมบัติของปุ๋ยแต่ละสูตรนั้นเราต้อง มองในภาพเชิงเทคนิค ผมจะไม่อธิบายไม่คุยในเรื่องของสูตรในเรื่องของอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านเห็นภาพก็คือระหว่างทุเรียน ทุเรียนนั้นเป็นไม้ผลที่ออกดอกตามลำต้นหรือกิ่ง แต่ในส่วนของเงาะ เงาะนั้นเป็นไม้ผลที่ออกดอกที่ปลายยอดเหมือนกับลำไยเหมือนกับมังคุดแต่เขาจะต่างกันจากมังคุดตรงที่ว่า ใบของเงาะเป็นใบที่มีประสิทธิภาพสูงเปลี่ยนแปลงไวเจริญเติบโตได้เร็วเหมือนกับลำไย จะเอาไปเทียบกับมังคุดไม่ได้ ประเด็นมันมีอยู่คำถามก็คือว่าแล้วสูตรปุ๋ยที่เราควรจะใช้กับในส่วนของไม้ผลในกลุ่มชนิดนี้คือเงาะเนี่ยมันควรจะเป็นลักษณะของสูตรในลักษณะแบบใด เรามาเริ่มต้นเลยนะครับเพราะเวลาเราค่อนข้างจะมีจำกัด ในเหตุผลแรกถ้าท่านต้องการที่จะพัฒนาใบหรือต้องการให้เขาเกิดการแตกใบอ่อนต้องการให้ใบนั้นมีขนาดใหญ่ เราก็จะใช้สูตรที่เป็นตัวหน้าสูงก็คือมีไนโตรเจนสูง อย่างเช่น ยี่ สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ด หรือ สามสิบ สิบสอง สิบสอง อันนี้ก็คือสูตรที่เป็นไนโตรเจนสูง สามสิบ สิบสอง สิบสอง จะเป็นของไบโอเมอร์แอพพลายนะครับ หรือจะเป็นของเทคโนคอป ปุ๋ยมามิโกร และก็ในส่วนของ ปุ๋ยต่างๆ ให้จำว่าถ้าเราต้องการใบให้มาก ต้องการใบให้ใหญ่ เราก็จะใช้สูตรไนโตรเจนสูง แต่ถ้าในกรณีต้องการให้ใบใหญ่ใบกลางใบหนา เราก็จะเปลี่ยนมาเป็นสูตรเสมอ เป็นไฮพาวเวอร์สูตร สิบห้า ไบโอเมอร์ สูตร ยี่สิบ มามิโกร สูตร ยี่สิบเอ็ด หรือในสูตรต่างๆ ที่เป็นสัดส่วนไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมเท่ากัน นี่จะเป็นสูตรที่ทำให้ใบใหญ่ เอาแล้วถ้าในส่วนของสูตรที่จะใช้ในการสะสมล่ะ ก็เป็นสูตรนี้แหละครับ แต่ถ้าหากว่าในจังหวะที่ เราต้องการที่จะเร่งให้ใบแก่ เราก็อาจจะเติมธาตุอาหารพวกแมกนีเซียมเช่นไฮแมกนะครับ หรือธาตุอาหารโฟ โฟแมก ในส่วนของตัวเทรสแมก คือแมกนีเซียมเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้มาดูด้านเทคนิคละ กรณีของการที่เราจะทำให้ยอดอั้น กรณีของยอดอั้นหมายความเฉพาะไม้ผลที่ออกดอกที่ปลายยอดนะครับ ก็คือฟอสฟอรัส ก็จะมีปุ๋ยอยู่สูตรหนึ่งอย่างเช่น สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ต้องเข้าใจนะครับว่าฟอสฟอรัสคือปุ๋ยตัวกลาง เขาจะมีคุณสมบัติในการทำให้เนื้อเยื่อส่วนยอดเนี่ย แก่เร็ว คือพูดกันในภาษาชาวสวนเรียกว่าอั้นเร็วแก่เร็วไม่พัฒนาต่อเนื่อง ดังนั้นในส่วนของกรณีที่ท่านต้องการที่จะให้ยอดสุดของใบ ชะลอตัวและแก่เร็วก็จะเปลี่ยนมาเป็นสูตรตัวกลางสูง เช่น สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด อันนี้คือ เป็นการเจริญเติบโต แต่ถ้าในกรณีที่ท่านต้องการที่จะคุมยอดไม่ให้แตก คือคนละกรณีนะครับ กรณี สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด เนี่ยใช้ตั้งแต่ใบกลางเต็มที่ไปจนถึง ใบ แก่ เขาก็จะใช้ สูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด แต่ถ้าใบแก่แล้วแล้วเรากลัวจะเขาแตกใบอ่อน เราจึงจะเปลี่ยนมาเป็นสูตร ที่เป็นปุ๋ยเชิงเดี่ยวก็คือ ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ ในอัตราสูงคือ หนึ่ง กิโลถึง หนึ่ง กิโลสองขีดต่อน้ำสองร้อยลิตร อันนี้จะเป็นสูตรคุมใบหรือในภาษาชาวลำไยอาจจะเรียกว่าบ่มใบ เงาะก็คือคุมใบ อันนี้คืออีกสูตรหนึ่งเป็นลักษณะของเทคนิคการใช้ แต่ถ้าในกรณีที่ต้องการที่จะให้เงาะที่ เปลี่ยนแปลงการเจริญเติบโตคือออกดอก ในการออกดอกของไม้ผลในกลุ่มนี้เป็นการออกดอกที่ปลายยอด เขาเก็บสะสมพลังงานไว้ที่ใบสุดท้าย หลังจากนั้นเขาจะเคลื่อนตัวออกไป สูตรปุ๋ยเหล่านี้จึงกลายเป็นสูตรตัวท้ายสูง เราต้องเข้าใจครับ ปุ๋ยตัวกลางฟอสฟอรัสทำให้ยอดอั้น ทำให้เนื้อเยื่อแก่เร็ว แต่ถ้าปุ๋ยตัวท้ายสูงคือโพแทสเซียมมีส่วนในการออกดอก เราก็จะเป็นการเลือกสูตร ที่เหมาะสมกับไม้ผลในกลุ่มนี้ก็คืออย่างเช่น เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ บวกสังกะสี หรือ หกสิบสอง สามสิบหก เพราะฉะนั้นในส่วนของสูตรที่จะทำให้ไม้ผลในตระกูลเงาะออกดอก ก็จะเป็นสูตรตัวท้ายสูง และมีองค์ประกอบของธาตุสังกะสี ไบโอเมอร์ เอ็กซ์ตร้า เค เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ นะครับ หรือ หกสิบสอง สามสิบหก อันนี้เป็นสูตรที่ใช้ กระตุ้นหรือชักนำให้ไม้ผลเหล่านี้เกิดการออกดอก นี่คือการใช้ปุ๋ยทางใบ ในลักษณะของเอ่อสูตรและเทคนิคที่เราสามารถนำมาใช้ได้ พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกเงาะหรือผู้ปลูกลำไยเนี่ยจะต้องหันกลับมาดูประเด็นสูตรนี้ ผมสรุปในท้ายตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะเวลาใกล้จะหมด ถ้าต้องการให้ใบแตกต้องการให้ใบกลางยาวมากๆ ก็จะเป็นสูตรในตัวหน้าสูง อย่างเช่น สามสิบ สิบสอง สิบสอง ถ้าต้องการให้ใบใหญ่ก็จะเป็นสูตร สิบห้า สิบห้า หรือจะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ หรือเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ถ้าต้องการให้ยอดอั้น ก็จะเป็นสูตร สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ด ถ้าต้องการคุมใบอ่อนไม่ให้แตก ต้องการบ่มใบแก่ไว้เพื่อรอการออกดอกก็จะเป็น ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ และถ้าต้องการให้ออกดอกก็จะเป็น เจ็ดสิบสาม สามสิบสี่ บวกธาตุ นี่เป็นส่วนของสูตรปุ๋ยทางใบซึ่งผมแสดงข้อมูลให้เห็น บางท่านอาจจะสอบถามต่อครับว่าแล้วทางดินล่ะมันต่างกันไหม พี่รัศกรครับอย่างกรณีของการให้ปุ๋ยทางระบบรากของเงาะกับของทุเรียนเราเห็นแล้วข้อต่างกันตั้งแต่ในอดีตอย่างเช่นกรณีเราจะติดในเรื่องของการใช้กับทุเรียนคือ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สัดส่วนของมันคือ หนึ่งต่อสาม ต่อสาม ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม แต่สำหรับเงาะ ในอดีตเราก็คงไม่จำเป็นต้องใช้ในสูตรเหล่านี้นะครับ สูตร หนึ่งต่อหนึ่งต่อสาม ก็คือตัวท้ายเพื่อส่งเสริมการออกดอก ในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ